บ เปิดร้านมาได้นี่ใหญ่ๆนี่
90,000พ่อ
ฮะ90,000ปื้อเราไม่รู้ผู้ใดล่ะ90,000นี่
ลูกไข่มุกขาว
โอ้ลูกไก่หมูขาวได้จักเดือนแล้วนี่ควายได้จักปีแล้ว
4 ปีครับ
ควาย4 ปีได้ผสมแน่ไปนี่
ได้ผสมมาแล้วครับ
โอ้ได้ผสมแล้วพี่น้องโอ้ถ่ายไงพี่น้องถ่ายไง นี่ถ่ายไง90,000โอ้ลูกไข่มุกขาว ไข่เพียงกันพี่น้องไข่เพียงกันตัวใหญ่งามสูงหลายมาได้นี่
155
155พะนะป้าด155พี่น้องเป็นตาสื่อเป็นตาเอาไปพอพันคุ้มฝูงเนาะ แม่นบ่คุ้มฝูงได้ ควายแม่จัก4 5แม่10แม่นี่โอ้เอาตัวนี้ไปคุ้มสบายเลยได้รับจ้างเสื่องพร้อม รับจ้างผสมพร้อมอีกต่างหากนี่เอาฝากเบอร์โทรนะครับนี่
065
065
08
608
4323
4323เอาควายมาจะใส่ครับ
ขอนแก่นครับ
ขอนแก่นเนาะนี่ขอนแก่นอยู่คอกอยู่ฟาร์มก็หลายตัวแบบนี้เนาะ สนใจอยู่คอกอยู่ฟาร์มมาโทรหาเราเด้อพี่น้องเด้อนี่มาจากขอนแก่นหางก็เลยเข้าพี่น้องหางเลยเข้าหางงามไทยประมาณ ไทยก็ใหญ่พี่น้องไทยใหญ่ นี่ก็ตัวใหญ่ๆงามๆไทยเมืองไทยเล่าพี่น้องมันนี่